คลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาลอง test อาดิดาส พรีเดเตอร์ Mania ยี่สิบห้า กัน และที่ที่เรามากันนะครับก็คือ อาดิดาส สาขา เซนทรัลเวิลด์ ทาง อาดิดาส จะเตรียมรองเท้า Predator รุ่นใหม่ล่าสุดให้เราได้ลองใส่ มีให้เราเลือกได้ทุกไซส์เลย พอเราได้ลองใส่รองเท้าคู่นี้แล้วก็รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้คือใช่เลย กติกาก็คือเราต้องเตะฟุตบอลให้เข้าห่วง ซึ่งแต่ละห่วงนะครับจะมีคะแนนอยู่ แล้วเราก็จะได้เวลาหนึ่งนาที ซึ่งเราจะได้เอาคะแนนนะครับไปสะสมเพื่อเอารางวัลครับ และหลังจากนั้นเขาก็จะให้เรามาลงทะเบียน และถ่ายรูปกันแบบนี้ฮะ มาคัส แรชฟอร์ดครับผม มาเรามาดูลูกแรกกัน ไม่เข้า และลูกที่สองก็ไม่เข้า ลูกที่สามก็ไม่เข้า ลูกที่สี่ก็ไม่เข้า ลูกที่ห้าก็ไม่เข้าครับ ลูกที่หกก็ไม่เข้า ลูกที่เจ็ดก็ยังไม่เข้า ลูกที่แปดไม่เข้า แล้วก็เดินโดยแฟนด้วย ลูกที่เก้าก็ไม่เข้า จนมาอ่ะลูกนี้ก็เกือบจะเข้า และลูกต่อไปก็คือ อืม ไม่เข้าเลย สรุปแล้วก็ไม่เข้าเลย หากใครสนใจก็ลองมาเทสกันที่ร้าน อาดิดาส ก็ได้ครับ สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ครับ